ติดตามข่าวเที่ยง NBT กันต่อนะครับตำรวจสอบสวนกลางก็ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่สถาบันการเงิน หลอกเหยื่อให้สมัครสินเชื่อเงินด่วนผ่านโมบายแบงกิ้งครับเพื่อนำรหัส OTP ไปซื้อทองคำมีผู้เสียหายหลงเชื่อกว่า 400 ราย และมูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านบาท พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปราบปรามนำทีมแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา 3 คน ร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังได้รับการประสานจากธนาคารแห่งหนึ่งว่า มีลูกค้าหลายรายถูกคนร้ายแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหลอกให้สมัครบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิต ผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยใช้วิธีติดต่อหาซื้อจากเพจ Facebook ที่มียอดผู้ติดตามสูง และก็ตามกลุ่มไลน์หรือว่าเพจสีเทา และนำมาปรับแต่งให้เหมือนเพจของสถาบันการเงิน และก็ลงข้อความเชิญชวนให้สมัครบัตรเครดิตหรือเดบิต โดยสร้างความน่าเชื่อถือโดยการใช้รูปชื่อนามสกุลของเจ้าของตัวจริงมาแอบอ้าง จนเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อนั้น คนร้ายก็จะให้เหยื่อใช้โทรศัพท์อีกเครื่องวิดีโอคอลเปิดกล้องเพื่อสมัครสินเชื่อเงินด่วนผ่านโมบายแบงกิ้งทำให้คนร้ายเห็นข้อมูลทั้งเลขบัตร 16 หลัก เลข CVV นะครับ แล้วก็ OTP ด้วย จากนั้นคนร้ายก็จะนำข้อมูลไปกรอกซื้อทองคำผ่านออนไลน์ ก่อนที่จะแปลงสภาพเป็นเงินต่อ
เมื่อรวบรวมพยานหลักฐานนะคะก็นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหา2คนค่ะที่คอนโดย่านสุขุมวิทและอีก1คนในจังหวัดลพบุรีมีการยึดของกลางค่ะทั้งรถเบนซ์โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะเครื่องนับธนบัตรแผ่นทองคำซิมการ์ดแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารยังไปพบหลักฐานค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่หลอกเหยื่อกว่า130ไฟล์รวมถึงภาพนิ่งกว่า 3,000 ภาพด้วยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยบอกให้การรับสารภาพว่าทำมาตั้งแต่ปี 2566 โดยอ้างว่านำวิธีค่ะที่เคยถูกหลอกลวงมาก่อนเนี่ยแหละมาใช้ในการหลอกเหยื่อส่วนเงินที่ได้นำไปใช้จ่ายกินเที่ยวหรูเรียกได้ว่าอยู่สบายค่ะรวมทั้งเล่นพนันคาสิโนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจนเหลือเงินติดบัญชีเนี่ยไม่ถึงหลักหมื่นบาทนะคะ
ครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และอาจเข้าข่ายการฟอกเงินพร้อมขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการโดยขอให้ผู้เสียหายที่ถูกแก๊งนี้หลอกนำหลักฐานติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบและดำเนินคดีเพิ่มเติม